ค่ะในใบงานที่ 8 นะคะ เป็นเรื่องของการเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆ ให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มทำใบงาน เดี๋ยวเรามาดู ใบความรู้อันนี้ก่อนนะคะ มันจะมีคำศัพท์ใหม่สำหรับนักเรียนก็คือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์สัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้วมันเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ยังไงล่ะคะครู มันเป็นบทนิยามขึ้นมานะคะ จริงๆแล้ววิทย์กับคณิตเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกันนะคะ เวลาเราจะใช้สูตรใช้อะไรในวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับวิธีการแก้สมการวิธีการอะไรทางคณิตศาสตร์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ มาดู สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ หน้าตาของมันก็คือให้เขียนในรูปของ a คูณ10ยกกำลัง n a คูณ10ยกกำลัง n นะคะ แต่มีข้อแม้ว่า a ตัวเนี้ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ1แต่จะต้อง น้อยกว่า10เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีค่ามากๆเนี่ยมันก็คือ มากกว่า10อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาปรับใหม่ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อย่างเช่นจำนวนแรก จำนวนนี้อ่านว่าเท่าไหร่ จำนวนนี้อ่านว่าเท่าไหร่คะ9 9ล้านนะคะ9ล้าน9ล้านก็คือ9คูณกับ1ล้านใช่ไหมคะ อีตัว1ล้านเนี่ย มันมีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัว6ตัว ไอ้0 6ตัวเนี้ยมันก็คือ10ยกกำลัง6ทีนี้มาดูเลข9เลข9มากกว่า1ไหม มากกว่า1น้อยกว่า10ไหม น้อยกว่า10นะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เราเขียน9คูณ10กำลัง6จำนวนนี้แหละเราเรียกมันว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ โอเคถ้ามันเป็นเลขตัวเดียวไม่มีปัญหานะคะแต่ถ้ามันเริ่มเป็นเลข2ตัวเดี๋ยวครูยกตัวอย่างเพิ่มนะคะถ้ามันเป็นเลข2ตัว สมมุติว่าเป็น1 7 0 0 0แค่นี้ จำนวนนี้อ่านว่าเท่าไหร่คะ1,700,000 1,700,000เวลาที่นักเรียนทำนะคะ แยกตัวเลขมาก่อนเลยมันมีเลขอะไร มีเลข17เพราะฉะนั้นแยก17มาก่อน คูณกับเท่าไหร่0กี่ตัว อันนี้0กี่ตัวคะ 0ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ตัว เพราะฉะนั้น 0 5 ตัวคือ 10 ยกกำลัง 5มาดูตัวเลข 17 มากกว่า 1ไหม มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 10ไหม มันไม่น้อยกว่า 10 นะคะ มันไม่น้อยกว่า 10เพราะฉะนั้นจาก 17 ตัวเนี้ยเราก็ต้องปรับใหม่ มันจะต้องเป็น 1.7 เราก็แค่ใส่จุดเข้าไป แต่การที่เราใส่จุดเข้าไปเนี่ย เราไปลดค่าของมันใช่ไหมคะ จุด7ก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งมีส่วนเป็น 10 เพราะฉะนั้นเราต้องคืนค่าไปให้มัน มันมีส่วนเป็น 10 เราก็เอา 10 เข้าไปคูณ มัน 1.7 คูณกับ 10 มันก็จะมีค่าเท่าเดิมและเป็น 17 นะคะตัวเดิมของมันมี 10 กำลัง 5 เพราะฉะนั้นจาก 1.7 คูณ 10 แล้วคูณ 10 กำลัง 5 มันก็จะกลายเป็น 1.7 คูณ 10 กำลัง 6ดูตัวอย่างต่อไปนะคะเดี๋ยวครูขอลบตัวนี้ก่อน ลบไหมไม่ต้องลบก็ได้ตัวต่อไป 23,500,000 เอาตัวเลขมาก่อน ตัวเลขที่ไม่ใช่0นะคะ ก็จะได้เป็น 235 คูณกับเท่าไหร่ 0 กี่ตัว 0 5 ตัวใส่ไปก่อน 0 5 ตัวทีนี้จาก 235 มากกว่า 1 แต่ไม่น้อยกว่า 10 เราก็ต้องใส่จุดทศนิยมเข้าไปนะคะ มันจะกลายเป็น 2.35 ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งก็ต้องคืนค่าให้มันไป 2 ตำแหน่งมี 0 2 ตัวก็กลายเป็น 100 ตัวนี้คงลงมาเหมือนเดิมนะคะ 100 ก็คือ 10 กำลัง 2 อันนี้ 0 5 ตัวก็คือ 10 กำลัง 5 เพราะฉะนั้นก็รวมกันเป็น 10 กำลัง 7 นะคะ เพราะฉะนั้น 23,500,000 ก็จะกลายเป็น 2.35 คูณ 10 กำลัง 7ตัวต่อมา ตัวเลขคืออะไร ตัวเลขคือ 84เอา 84 มา ต่อไป 0 กี่ตัว 3 6 9 0 10 ตัว 0 10 ตัวคืออะไร คือ 10 กำลัง 10 นะคะ 84 มากกว่า 1 แต่ไม่น้อยกว่า 10 เราก็ใส่จุดเข้าไปเป็น 8.4 มากกว่า 1 แต่และน้อยกว่า 10 แล้วนะคะ เราใส่จุดมันไป 1 ตำแหน่ง เราก็คืนค่ามันไป เอา 10 ไปคูณนะคะ 10 ตัวนี้ก็คือ 10 กำลัง 1 ใช่ไหม 10 กำลัง 1 กับ 10 กำลัง 10 ก็เลยกลายเป็น 10 กำลัง 11 หรือเรามาเริ่มใหม่นะคะ 9 9 ล้าน 9 ล้าน เราต้องการให้มันมากกว่า 1 และน้อยกว่า 10ครูจะใส่จุดเข้าไปตรงนี้เลย เมื่อครูใส่จุดเข้าไปตรงเนี้ย หลังจุดมี0ทั้งหมดกี่ตัว หรือมีตัวเลขอีกกี่ตัว ครูใส่จุดตรงนี้ หลังจุดเหลือ หลังจุดมีเลขอีก6ตัว มันก็คือ9คูณ10กำลัง6จากจำนวนนี้ ครูจะต้องใส่จุดตรงนี้ใช่ไหมครูต้องใส่จุดตรงนี้ เอาปากกาแดงเลยนะคะ ครูจะต้องใส่จุดตรงนี้ เพื่อให้มันเป็น 2.35 2.35 มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 10 หลังจุดมีตัวเลขกี่ตัวนับ 1 2 3 4 5 6 7 หลังจุดมีตัวเลข 7 ตัว เห็นคำตอบไหมคะ มันคือ 10กำลัง 7ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ครูจะใส่จุดก็ต้องใส่ตรงนี้ใช่ไหม เพื่อให้มันเป็น 8.4 8.4 มากกว่า 1 แล้วก็น้อยกว่า 10 หลังจุดนี่ล่ะ มีตัวเลขกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เห็นไหมคำตอบ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากนะคะ มันไม่ได้ยาก เพียงแต่ว่าเราจะต้องหาอีตัวข้างหน้าเนี้ยว่า เอ๊ะ เราใส่จุดตรงไหน อย่างอันเนี้ย ย้อนกลับมาข้อนี้อีกนิดนึงนะคะ อย่างตรงนี้ ถ้าสมมุติเราใส่จุดตรงนี้ล่ะ มันกลายเป็น 23 ใช่ไหม 23 มันมากกว่า 1 แต่ว่ามันไม่น้อยกว่า 10โอเค อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ มาดู แล้วถ้าเขาให้จำนวนที่มันเป็นสัญกรวิทยาศาสตร์มา แล้วถามว่าอีตัวเลขจริงๆมันมีค่าเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ยากเหมือนกันมันมี 9 ใช่ไหมมี 9 ใส่ 9 10กำลัง 6 10กำลัง 6 ก็คือ 0 6 ตัวนับไป 1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วก็คือ 9 กับ 0 อีก 6 ตัวนะคะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะคะ 2.35 มันมีอะไรหนูใส่ไปก่อน 2.35 10กำลัง 7 0 กี่ตัว 0 7 ตัว 2.35 10กำลัง 7 0 7 ตัวใช่ไหม ใส่เข้าไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 แล้วยังไง ตัวนี้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง เราก็เปลี่ยนใหม่ ไปใส่ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ 2 3 5 และเหลือ 0 อีกกี่ตัว 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 คำตอบเท่ากันไหม คำตอบเท่ากันกับวิธีนี้ไหม คำตอบเท่ากันนะคะ อันเนี้ยถือว่าเป็นวิธีลัดในการทำ เราไม่ต้องยุ่งยากว่ามันจะต้องคูณด้วย 10กำลัง2นะ มันจะต้องคูณด้วย 10กำลัง5เอ๊ะทำไมมันเพิ่มทำไมมันลดนะคะ เป็นการหาคำตอบที่ง่ายมากๆมาดูข้อนี้ต่อ 8.4 8.4 ใช่ไหม เขียนตัวเลขธรรมดาก่อนก็ได้ 8.4 แล้ว 0 อีกกี่ตัว 0 อีก 11 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 คำตอบเท่ากันไหม คำตอบเท่ากันนะคะคำตอบเท่ากัน แต่อะไร อุ้ยถ้ามันเป็นยกกำลัง100สมมุติว่าตรงนี้มันเป็นยกกำลัง110ขึ้นมาละครูเราจะไปใส่เลข0อย่างนี้ไหม ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะเราก็ย้อนกลับมาวิธีนี้ย้อนกลับมาวิธีนี้หนูดูนะคะ 2.35 2.35 ทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่ง ทศนิยม2ตำแหน่ง เมื่อตัวเนี้ยไปแล้ว2ตำแหน่งเราก็ต้องลดตัวเนี้ยลง2ตำแหน่ง จากกำลัง7ก็เหลือ กำลัง5ตัวนี้ล่ะ ทศนิยม1ตำแหน่งทศนิยม1ตำแหน่งเราก็ คูณด้วย10อันนี้มันกำลัง11อยู่ก็เหลือกำลัง10นะคะ มาดู ใบงานกันเลยมาดูใบงานกันเลยนะคะ300 300คืออะไรก็คือ3คูณกับ100 100 100ก็คือ10ยกกำลัง2 0 2ตัวนะคะ10ยกกำลัง2 600ก็คือ6คูณกับ100ก็คือ6คูณ10ยกกำลัง2 4,000ล่ะก็คือ4คูณกับ1,000ก็คือ4คูณกับ10ยกกำลัง3ทำไมกำลัง3เพราะว่า1,000 0 3ตัวใช่ไหมคะ 5,000น่ะทำเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเป็น ตัวเลขอันนี้คือเท่าไหร่ อันนี้คือ 45 เวลาเราแยกออกมา ตัวนี้คือ 45 ใช่ไหมคะ เมื่อเป็น 45อย่างที่ครูบอกเขาใส่จุดไปตรงนี้เลยใช่ไหม ใส่จุดไปแล้วหลังจุดมีเท่าไหร่ มี 3 เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เขียนได้เป็น 4.5 คูณ 10 กำลัง 3 ข้อ 6 เหมือนกับข้อ 5 นะคะ ทุกข้อเหมือนกันหมดเลย ข้อ 10 อีกข้อหนึ่ง ข้อ 10 ใส่จุดตรงไหน ใส่จุดตรงนี้ได้ไหม มันกลายเป็น 89 89 มากกว่า 10 ยังใช้ไม่ได้นะคะ ใช้ไม่ได้ แล้วใส่จุดตรงไหนอะใส่จุดตรงนี้ 8.95 มากกว่า 1 น้อยกว่า 10 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตอบเป็น 8.95 เมื่อใส่จุดตรงนี้หลังจุดมีกี่ตัว หลังจุดมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 ตัว 5 ตัวก็คือ 1 2 3 4 5 ก็จะได้เป็น 8.95 คูณ 10 กำลัง 5 พอมาข้อ 2 ให้เราวงกลมล้อมรอบจำนวนไหน จำนวนเนี้ย ว่า 9 คูณ 10 กำลัง 5 เนี่ย 9 คูณกับ 10 กำลัง 5 ก็คือ 9 แล้วก็มี 0 อีก 5 ตัวใช่ไหม นี่ 0 กี่ตัว 4 ตัวไม่ใช่ ก็วงตรงนี้ 4.7 คูณ 10 กำลัง 6 มันมีทศนิยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากกำลัง 6 ก็ลดลงไป 1 ก็เหลือกำลัง 5 0 5 ตัวอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ลองทำดูนะคะ เสร็จเรียบร้อย